หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
อ้าวยังไม่วางโทรศัพท์อีกเหรอเร็วๆแม่เขารอ
ครับครับครับเดี๋ยวไปครับ
แล้วก็คุยต่อ
นี่มึงไปถามเล็กหนาเกือบตายเลยสม
พ่อยังไม่ไปนะลูก
ค่ะ
ให้พ่อออกไปก่อนได้ไหมลูก ให้พ่อ
ผีกำลังมา
ให้พ่อออกไปก่อนให้พ่อออกไปก่อนได้ไหมได้สิครับ
ได้ดีครับ อ่านเลย
เฮ้ยแค่นี้นะพ่อเรียกกินข้าวแล้ว เฮ้ยโอ้ยอะไรนักหนาไว้ห่าเฮ้ย
บอยลูก
อะไรลุกอะลูก
อ๋อ พอดี อ่านหนังสือผีอะขนลุกกับพ่อ
อ๋อขนหัวลุก
ครับครับครับ
แล้วเป็นไงไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้างลูก
ก็ดีนะครับพ่อก็สนุกดีอะครับ
ตั้งใจนะต่อไปนะเองนี่อย่างนี้เองได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกดคืน
อย่างนี้เลยลูกแข็งแรงแข็งแรง
ครับพ่อ
นี่แม่เขาทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวลงไปกินด้วย
ครับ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 
พูดต่อผมหันไปไม่ทันมองอ่ะ
พี่ปิดแล้วพี่ปิดแล้ว
อีสมหมดเลย
ปึ๊บเองพูดต่อเลยเดี๋ยวพี่จะเปิดเข้าไป
สมนี่กินหน่อยแล้วพ่อผมมาพอดีเลยอ่ะ
เร็วๆสิลูกแม่เขารอ
อ๋อครับพ่อ ครับครับครับ นี่สมตาวาวมากเลยมึง เกิดมามันเคยพบเคยเห็นผู้ชายหล่อที่ขนาดนี้อ่ะ
ฟังแล้วน่าเขิมเลยนะนี่แล้วหนุ่มที่ว่าเนี่ยนะเจอเราหล่อบ้างไหมนอกจากไอ้พี่คุณพี่เคิงนั้นเธอเนี่ย
นี่บอกเลยนะว่าเกรดเอ บอกเลยว่า ดูดีทุกคนนะ
อีโยมึงทำกูใจสั่นไปหมด
แหมทำเป็นใจสั่นนี่กูบอกเลยนะพี่แบงค์กับพี่ดักเนี่ยหล่อไม่เบานะมึง
มีพี่แบงค์ไม่ได้อีกเหรอโอ้ยอีโยมึงรู้ไหมกูฟังแล้วกูนี่ขนลุกหมดเลย
ถ้าเป็นขนลุก
อะไรลุก
อ๋อพอดีหนูอ่านหนังสืออยู่อะครับพ่อก็เลยขนลุกอะครับ
สืออะไร
สือผี
อ๋อขนหัวลุก
ครับครับ
เอา ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีอะครับพ่อก็สนุกดีนะครับ
ดีแล้วตั้งใจเรียนให้ดี ต่อไปเองจะเข้มแข็งและก็แข็งแรง เขาเรียกว่าแมนแมน
ครับพ่อ
แม่เขาทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ ลงไปกินได้ละ
ได้ครับ
เสียงใส่ถ้าเราต่อติดๆเลยมันใส่เสียงไม่ได้ เนี่ยเอาใหม่นะนี่นะ ปูละเป็นแมนเลยดีแล้วพ่อมึงจะได้ คิดว่ามึงชอบผู้ชายไม่ชอบผู้ชาย
จะได้ เผื่อวันหนึ่งที่ได้มาห้อง
เออเผื่อพี่มาห้องกูจะได้ไว้ใจกู
จะได้ใจกู
นี่จะบอกนะมึงจะมากินพี่คิงที่ห้องเนี่ย
บ้าหรือไงกูคิดว่า พี่เขาจะมาเที่ยวเฉย
เออกูไม่รู้จะเซอร์ไพรส์มึงว่ะ
อะไรวะ
บอกมาเซอร์ไพรส์สิ
แหม มึงเนี่ยนะความลับเยอะจริงๆเลยเออแค่นี้แหละมึงต้องรีบตื่นโอเค
อ่ะ กูติดรูปภาพที่มึงบอกกูไว้หมดแล้ว
แบบแมนแล้วนะ
ดีแล้วพ่อมึงจะได้ไม่คิดว่ามึงเนี่ย ชอบผู้ชาย เออเผื่อวันหนึ่งพี่คิงมาห้องจะได้ไว้ใจกูไง
ถามว่าพี่อายไหมพี่คงตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆพี่ไม่อยากโกหกใจพี่ไม่อยากโกหกใจตัวเอง
ครึ่งดีๆ
ไม่รู้ว่าพี่มีความรู้สึก นี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นมันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มันน่าจะเป็นครั้งแรกของพี่ โยธินมองตา
ตอนเนี้ย
มาคู่อ่ะ
รถไปไม่ถึงมอเกษตรแล้ว
ทำไมล่ะ
รัชโยธิน
รักได้ไม่ว่านะเดี๋ยวพี่จะเลยเป็นบิ๊กคิงนะ เดี๋ยวเลยเป็นบิ๊กคิงไง
แล้วก็ปึ๊บ
นี่
โอ้จ่าเชื่อ
มาจบไม่บอกเลยบอกว่าแต่ถ้าจะชู้นะจะก่อน
ชูนะก่อยตายเลย
แล้วหน้าจะใกล้กันอยู่นะ
จะก่อยตายเลย
มองหน้ากัน
20
เฮียจะไม่เอากันตอนนี้
อันที่3นะครับ
ซึ่งอะไร
3%
ได้ไหม
ตอนท้ายหลังจากโรแมนติก
ห้ามดูตลกตลก
ไอ้นี่ก็พยายามจะลุกขึ้นมามันก็โดน
โรแมนติกร้อยแล้ว
โดน
ถึงเข้าห้องกูแล้วไปไม่ได้
แล้วเดี๋ยวอันนึงก็คืออะไรวะ
ดึงเสื้อดึงอะไร
อันนึงไอ้เหี้ยนี่ขึ้นมาหัวขึ้นมาไอ้เหี้ยนี่
ดึงลงมา พี่ผมจะไปแล้วนี่ก็เริ่มดึง
เดี๋ยวกล้องแค่ตาม
เดินกันแล้วสองรอบเอาสี่
เอา
คือแต่ไม่เห็นตรงนี้นะเห็นแต่แบบท่อนขึ้นมาแล้ว
จริงๆพี่คิดไปตอนไหนแต่แบบว่าพี่ไปโรงเรียนแล้วพอพี่ไม่เจอโยพี่ก็รู้สึกแปลกๆอ่ะ แต่ว่าที่แน่ๆพี่ไม่อยากหักห้ามอะไรว่าความรู้สึกของหัวใจพี่ พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นมาตอน
นั่งคุยกันไง
นั่งทำไม
ไม่เอามึงก็ใจเย็นๆดิ
คุณใจร้อนตลอดนะผมก็จะคุยกับคุณไง
นั่งทำไม
ใจร้อนเดี๋ยวก็มีเรื่อง
วันนี้คุณมาแสดงเป็นตัวอะไรวันนี้มาแสดงเป็นตัวอะไร
รอก่อนเดี๋ยวให้ผมกินข้าวก่อนเดี๋ยวเวลา
ต้องกินข้าวก่อน
ถึงเวลา 10 โมง
โอ้เวลาก็10 โมงใช่ไหมเวลา10 โมงถึงก็กินข้าวก่อน กินข้าวกับใครกินข้าวอะไร
กินกับอะไร
กินอะไรกินข้าวอะไร
ข้าวหมู
ปกติคุณไม่กินข้าวใช่ไหมคุณกินอะไรกินอะไร
กินข้าวหมูไหม
กินอะไรกินกินอะไรกิน
ไม่เอาแต่เรื่องไม่เอา กูกับ ว่าเอานะ
ปกติเราไม่กินข้าวเรากินอะไร
ฟังจะกินข้าวหมูไหม
ฮะกินข้าวขาหมูไหม
เออ
ใช่ปะมีเหรอ
มีอยู่
เอ๊ะเขาบอกเขาเป็นข้าวขาหมาไม่เหรอที่มันนั่นดูอ่ะ
ขาหมูขาหมู
อุ้ย เอาข้าวมาหาใช่ไหมเป็นข้าวขาหมูใช่ไหมข้าวขาหมู
ขาหมู
ใครกินใครกินใครกิน ใครจะมาเก็บเจ็บกามวะ
นี่ตายนี่ตายนะ
ขายนี่
พี่ยังไม่ถ่ายมีเรื่อง
ไม่จะถาม
ยังไม่ทันไรเลย
คุณกินข้าวหรือยัง
ไม่จะถามฟังดิ
เป็นมันต้องมาฟังผมด้วยวะเนี่ย
เขาจะพึ่ง
กะเพราน้ำผึ้ง
มีน้ำผึ้งด้วย
กินไหม
ไม่กิน
เพิ่มแดกนะ แดกนะ
แล้วคุณกินไหมปกติคุณกินขี้ใช่ไหม
ยกขาก่อนเลยดึงแต่ขาหักเลยอ่ะ
เตะขาหักเลย
ขามันจะหัก
เอาขาเขาหักเหรอ
อย่าเรื่องนะ
อันนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือนักแสดงของเราครับวันนี้นี่มาเขาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ก่อน
นี่
มาสัมภาษณ์กับพี่เขาก่อน
กับอะไร
อะไรนะคะ
สัมภาษณ์หน่อย
อะไรนะไม่ตบยัง นี่ครับวันนี้เรามาในกองถ่าย ชื่อหนังเรื่องอะไรวันนี้เรื่อง
กุ้งกับ
ผู้กำกับไม่ใช่ชื่อเรื่องหนังเรื่องอะไร
คิดไม่ออก
เกอะไรเกอะไร เกคิง
จะกินไง
พูดเลยเกคิงพูดเลย
เขาบอกนี่
เก เก
เก
คิง
ที่ทิ้ง
ไม่ได้เกกระทิงไม่ใช่เกคิง
ที่ทิ้ง
จะพูดเดี๋ยวเอางี้พูดได้ไป200เก
เก
คิง
กีทิ้ง
รวมกัน
คำเดียวเกคิง
ที่อะไรวะเทคิง
อะไรเกคิง
เทคิง
พูดไม่ชัดไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้พูดไม่ชัดไม่ให้แล้ว
สิพูดยังไงเร็ว
เอาไอ้สัตว์ขนาดขยันพูดเลยเห็นเงินแล้วขยันพูดเลย
เร็ว
เกคิง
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 สุดโอเคเอาละเกคิงพูดได้ละ1 2 3 4อะยังอยู่เท่าเก่าครบนะเก็บก่อน
ขี้บนแม่ง
เดี๋ยวค่อยให้ตอนหลังเลย เดี๋ยวต้องเล่นก่อนแล้วค่อยให้ต้องเล่นก่อน
จะปืนยิงแม่งไง
ฮะ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ